ยโสธรบังไฟโก
ปาดเสียงผู้ใดมาออดิชั่นไม่ทีเดียว
มาใหม่ครับ
พอ เมืองแตงโม หวานอร่อย
ปาด ผู้ใดล่ะ
ละมอนควันงามเมืองเรียบร้อยพาคิดโก ที่โด่งดัง
รับบอบอล
และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำละกำจิต
ผู้ใดว่าได้ใส่แล้วนี่เสียงผู้ใดแล้วนี่
สาวบอกสกวัน
ว่ารับว่ารับมันสิมาชนะองค์หญิง
อย่าเฝ้า แรงผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึง บ่มี เว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว
คือเย็นครับแท้
คาดพระอานนท์บนกับพี่ และชวนน้องวังลำชี ไหว้พระธาตุต้องเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาซึม โอ้ยละนา
เสียงแหม
คิดถึงคนยโสธรถึงที่นอนสิเป็นมาบ่วงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเราจากมาเมืองเขาบ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาแคนเอ้ยบอกรักไม่เคยกลางวันแสงแดดร้อนร้อน เรื่องเกิดที่ยโสธรภาพยังติดตาคิดถึงทุกครานอนเด้อ ใจเอิญพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายมีใหม่ใจเอิญพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายมีใหม่ สัญญางานบุญบังไฟมาหักน้องแพงคนเดียวบ่เลี้ยวเลี้ยวสาอื่นยิ่งใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้อะไรก็แม่นสิมอน คิดถึงคนยโสธร หากลงนอนยังเจออยู่รู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโส ธร จับซ้อนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังเบิ่นปากจับซ้อนก็สดยังลุยส แกงจนเบิดป่าเอาดังละบ่มันคิดมาคิดถึงหนุ่มยาโสธรหลงละมอนแทงแก้มของพี่ยานบังไฟเฮาเล่นทีลีทีลีโอ้ยทีลีทีลีไปลงสอนอยู่ห้องบังคามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรอาวรณ์อยู่หลายมืออยู่หลายมือ
ตอนนี้พี่น้องกำลังชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ เจ็ดพัน กว่าท่านนะครับพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาในกลุ่มปิดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
เจ็ดพันกว่าท่าน ครับผม
วันนี้เป็นไลฟ์พิเศษ
วันนี้เป็นพิเศษ
สาวน้อยแพงบุกทุ่งนาจอนนี่มือเปล่า
โอ้โห
นะครับมื่อนี้โอนเข้าบัญชีนะครับของพี่จอนนี่เลยนะครับ
อาจารย์คะอีกเพลงหนึ่งค่ะ
เข้าไปทางเพจสาวน้อยแพงนะครับปักหมุดไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ ปักหมุดให้เรียบร้อย
แมนพี่น้องเฮ้านะครับ
ครับผม
เจ็ดพัน กว่าท่านที่กำลังเบิ่งอยู่ในขณะนี้นะครับรีบๆเข้ากลุ่มอีกว่าจะกี่นาทีแล้ว
แมนบอกกินนาที
ผลงานการแสดงก็จะเริ่มขึ้นแล้ว วันนี้มีเพลงอะไรมาฝากวันนี้
ครับ
ยืนหนึ่งมึงเขาเอาคือว่าบ่มีค่ะ
ยัง
โอเค
โอเคได้นั่นไหมบ่แม่นผงชูรสตายสดายได้นั่น
เออ
เอออันนี้โอเค
<laughs>
ว่าเป็นหยังค่ะอาจารย์โนตีก็พากันตีนหัวอะไรเด้
ฝากพี่น้องน้ำแนววันที่ยี่สิบเอ็ดเพลงใหม่อุ๋งอิง
ครับ
ค่ะฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อค่ะเด้
อาจารย์นักดนตรีพักกันไปยังอุ้งอิงคือถามว่าคือพักกันเอาผ่านน้ำไม่ติดหน้าผากของฉันฮะเป็นเม็ดโอ้ย
อ ตีนหมองนั่นบ่
เพลงใหม่อ่าเพลงใหม่เพลงใหม่บันนี้แจ้งพี่น้องเป็นทางการ
สั่งผสมน้องหัก
นะ
วันที่
ยี่สิบเอ็ดเก้าโมงเช้า
ปล่อยวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ
ประมาณเก้านาฬิกา
้
ฝากพี่น้องคนละแชร์แล้วกับเพลงไอ้ผลงานใหม่ของน้องโซเฟียนำโคเวอร์
คนละแซ่คนละแซ่
เพลง
cover
ตัวแฟนมาจากไหนวันที่ยี่สิบสาม เก้าโมงเช้าที่
สามวันสามวันแปดล้านวิวนี่ทั้ง TikTok นะครับเออแล้วเพิ่นก็สิปล่อยออกมาน้อง
ติ๊กต็อก
เนี่ย
โซเฟีย
พอเพลงหลาแล้วพ่อ
เพลงหลักก็ยี่สิบเอ็ดนี่ดิ
ยี่สิบเอ็ดนั่นดี
มอแม่นอีกเพลงหนึ่งแม่พ่อ
นั่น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 
ว่าเคยหอดคิวมันไปตามคิวแล้วหนู
แล้วพ่อก็อาจารย์สอบไว้แท้
ทั้งเพลงสปอนเซอร์อีกนี่จอล่ออยู่ทั้งสิตะไอยังก็กระต่ายมาอีกอยู่บนน่ะ
เออ อ้วนอ่ะ
กระต่ายหยังอีก
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
เอามายืนก็ยืน
ยืนค่ะ
พี่น้องนะครับ เจ็ดพัน กว่าท่านตอนนี้นะครับซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิดนะครับซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิด
เจ็ดพันกว่าท่านตอนนี้ ครับ มือนี้ม่วนกันแน่นอน
ไป แมน
ครับสนุกสนานสไตล์สาวน้อยเพชรบ้านแพงสั่งสรรค์ความมวลซื่นกับพี่กับน้องมาครับผมเข้ากลุ่มปิดได้เลยเข้ากลุ่มปิดรอเลย
เอาล่ะวงสองล่ะพ่อ
โอ้ยมันหอด
พ่อโจวงสอง
ให้มันนอนก่อน
พ่อโจให้หลาไปอยู่บ่
พ่อโจคือบ่บอกน้ำ
เอาพ่อโจก็เงียบ
เออ
สั่งผสมน้อง
อ่ะเอียงก่อน
พ่อให้หลาไปอยู่วงสองบ่
ผิววงสอง
แมน
พาพาออกคนละเครื่องที่เลย
เอาไปเอาไปวงละครึ่ง
ไปเลยค่ะอาจารย์ พอมอจ้ามอนิเตอร์ไหลอีกน้อยหนึ่งนะจ๊ะ
ขอมอนิเตอร์นิดหนึ่ง
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาวเสียงเขาเอิ้นควันให้หักยืนมันโลดเด้อสุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมา บังเขา กอดอาย ขอบพระคุณสามล้านวิวในหนึ่งเดือนนะคะเด้อ หัวใจเสียหลักหัวสักสมวยถึกนอก แค้นคักจนเว้าบ่ออกเมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่อยู่ บุญหักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่า เจ็บปานว่าถือฟ้าผ่าลงอึกข้างซ้ายมองจนทั้งมน น้ำตาอุ่นๆไหลหาดใจมันปวดเจ้าเจ้า โอ้ตัวน้องแพ้เขาคนใหม่ของเจ้าผู้เขามา ลุน ขอบคุณเด้อจ้า ที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ หอบใจที่มันเสียศูนย์มาห่วมงานเจ้า เมื่อเขาเฮือนหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นควันให้หักยืนมันโลดเด้อสุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจมันเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย ขอบคุณค่ะ
ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนนองเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิงนะครับ
มกยังก็แม่ มกสม มกชม อ๋อข้าวต้ม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางไลฟ์สดน้ำเด้อจ้า ยืนหนึ่งแม่นเฮา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาวเสียงเขาเอิ้นขวัญให้หักยืนมันโลดเด้อสมเจ้า ยืนหนึ่งในใจมันเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอายยืนหนึ่งในใจมันเขา น้องได้ยืนเมา บังเขา กอดอาย ขอบคุณค่ะ อายเอินลาน้องยืนน้ำตาหลัง อายเอินสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าหวันไหวย้อนไหวจึงลืมนางสุดเส้นทางหักเขาละบ่อาย พ่อค่ะ
สามชาสามชาแล้วเดินขอนแก่นสามชา
ไปยัง
เอาไหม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 คือทรงคือทรงคือคือทรงคือ ซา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 เสาซาซา
สามชา รับเดินขอนแก่น รุ่นนะพี่น้องรุ่นเด้อ ฝากวันที่ยี่สิบเอ็ด
อายเอินลาน้องยืนน้ำตาหลัง อายเอินสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่ที่ให้สุดหัวใจ เจ้าหวันไหวย้อนไผจึงลืมนางสุดเส้นทางหักเขาละบ่อายหรือเจ้าหมายเคียงซ้อนแต่ผู้สองน้องเป็นสาวชาวนาป่าโพนตมมาตกลงคารมผู้หลอกลวง พี่ปะนี่พี่ปิด
อ่า
โอ้ยคือจากร่องก็ร่องคือจากเศร้าก็เศร้ากำลังมวนไปเนาะ
โอ้ ให้เพิ่นกินฮอด
ฮะ
ให้เพิ่นกินฮอด
แม่นค่ะ
วันที่
วันที่ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
จักโมงจักโมง
อ่า อุ้ยสามโมงเช้า
เวลาเก้านาฬิกาค่ะ
อ่าสามโมงเช้า
พี่จริงกับพี่จินตลาค่ะนี่ช่อง
โอ้เนี่ย
พี่จินตลานะคะ
ครับผม
ที่ ร้องเพลงกินตลาดได้จักเพลงบ่กันวันนั้น ฮะ เป็นหยัง หมู่เจ้าเว้ากันมาหยากกันน้องข่อยบ่เนี่ย สามผู้เวียง
โอ
โอ้
ยเนาะ
้ย
โอ้โอ้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ โอ้ยหน่อเกือบแม่น
แต่ว่าหนึ่งวันหนึ่งเพลงหนูยังไม่ร้องเลยวันนี้
เดี๋ยวขอขอผ่านหนึ่งวันหนึ่งเพลงก่อนเอา
เออ ไม่เดี๋ยวพี่แซมทีหลังก็ได้ เพราะว่าวันนี้เวลาเยอะอยู่
วันวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ฟังกันแบบ
ค่ะพี่แซมก่อนกันเลยค่ะ
นะ
เต็มๆเลย
เออ
อันนี้ดนตรีห้องประธานนี่
ลาเป็นผู้หญิงที่แบบ
เสียสละ
อันนี้เลยเสียสละ
ครับผม
เออ
อ่าอันนี้ดนตรีเขายังพอท่านได้ใส่เต็มๆเลยนี่เออเขายังพอท่านได้แก่เต็มๆอ่าเพราะฉะนั้นฝากวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อสามโมงเช้าครับผมเก่านาฬิกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละแชร์คนละแชร์ครับเป็นกำลังใจกับพี่หลาหน่อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ถือถือถือโอ้ เออเอา
ซอยเชียร์ซอยสนับ